อานาปานกถา ว่าด้วยอานาปานสติ 384 นิมิต ลมอัสสาสะและลมปัสสาสะ ไม่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว พระโยคาวจรเมื่อไม่รู้ธรรมสามประการ ย่อมไม่ได้ภาวนา นิมิตลมอัสสาสะและลมปัสสาสะ ไม่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว พระโยคาวจร เมื่อรู้ธรรมสามประการ ย่อมได้ภาวนา ฉะนี้แล ธรรมสามประการนี้ไม่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว เป็นธรรมไม่ปรากฏก็หามิได้ จิตไม่ถึงความฟุ้งซ่าน ความเพียรปรากฏ และพระโยคาวจร ย่อมทำประโยคะ ฌานให้สำเร็จอย่างไร พระโยคาวจร ย่อมบรรลุคุณวิเศษอย่างไร เปรียบเหมือนต้นไม้ที่เขาวางไว้ณภาคพื้นที่เรียบ บุรุษเอาเลื่อยเลื่อยต้นไม้นั้น สติของบุรุษย่อมเข้าไปตั้งอยู่ด้วยสามารถแห่งฟันเลื่อย ซึ่งถูกที่ต้นไม้ บุรุษนั้นไม่ได้ใส่ใจถึงฟันเลื่อยที่มาหรือที่ไป ฟันเลื่อยที่มาหรือที่ไปไม่ปรากฏก็หามิได้ ความเพียรปรากฏ บุรุษทำประโยคะให้สำเร็จ และบรรลุเป้าหมาย นิมิตที่เข้าไปผูกไว้เหมือนต้นไม้ที่เขาวางไว้ ณ ภาคพื้นที่เรียบ ลมอัสสาสะปัสสาสะเหมือนฟันเลื่อย ภิกษุนั่งตั้งสติไว้มั่นที่ปลายจมูกหรือที่ริมฝีปาก ไม่ได้ใส่ใจถึงลมอัสสาสะปัสสาสะเข้าหรือออก ลมอัสสาสะปัสสาสะเข้าหรือออกจะไม่ปรากฏก็หามิได้ ความเพียรปรากฏ ภิกษุทำประโยคะให้สำเร็จและบรรลุคุณวิเศษ เหมือนบุรุษตั้งสติไว้ ด้วยสามารถฟันเลื่อยอันถูกที่ต้นไม้ เขาไม่ได้ใส่ใจถึงฟันเลื่อยที่มาหรือที่ไป ฟันเลื่อยที่มาหรือที่ไปจะไม่ปรากฏก็หาไม่ได้ ความเพียรปรากฏ เขาทำประโยคะให้สำเร็จและบรรลุเป้าหมายฉะนั้น